สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 4 พฤศจิกายน 2563 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชและทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเราครับ เป็นเรื่องราวของนักเตะลิเวอร์พูลครับ ดีโอโก้ โชต้าจากฟอร์มล่าสุดนะครับที่ทำแฮตทริกได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยถล่มอตาลันตา 5-0 ในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็เกิดเป็นคำถามสำคัญที่แฟนบอลตั้งขึ้นนะครับว่า
อืม
โชต้าเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงจากโรเบโต ฟีร์มิโนวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กัน
ครับ โชต้าเนี่ยถึงเวลาตัวจริงหรือยังเรายังไม่รู้แต่ที่แน่ๆมีอย่างหนึ่งที่เป็นตัวจริงของจริงและดีจริง
ครับ
นั่นก็คือ
อะไรครับ
ๆนั่นคือเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนนั่นเองครับ
นี่ โอ้โห
อ๋อ
เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของรายการผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องสำรองไฟคุณภาพมาตรฐานระดับสากลครับประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี เป็น UPS ยอดนิยมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในออนไลน์ครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายซินเน็กทั่วประเทศครับ Banana Power Buy Office Mate Lazada Shopee JD Central Office Bay แล้วก็ Shop at 24
จัดไป
นี่นะครับอ่ะโอเค วันนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนเห็นฟอร์มแล้วบอกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าโฉมหน้าของ3ประสานลิเวอร์พูลจะมีความเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้หรือเปล่าเพราะว่าโชต้าเนี่ยทำผลงานดีจริงๆ
อืม
ใช่ครับ ก็ต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ เอาอย่างแรกเราลองมาดูผลงานในช่วงหลังๆ ที่ว่าทำไมมันถึงเป็นประเด็นที่ถกกันว่า เฮ้ย ถึงเวลาหรือยังที่โชต้าอาจจะขึ้นมายึดตัวจริงจากโรเบโต ฟิมิโน
อืม
นะครับ เราลองมาดูสถิติการเริ่มแรกโชต้าเนี่ยนะครับ สถิติยอดเยี่ยมมากๆ จนถึงตอนนี้นะครับลงเล่นทุกรายการเนี่ยประมาณ 10 เกม ยิงไป 7 ลูกแล้วนะครับ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 3 ลูกนะครับแชมเปี้ยนลีก 3 ลูก แล้วก็ลีกคัพอีก 1 ลูกนะครับแฮตทริกเมื่อคืนนี้ในศึก UCL ก็ทำให้โชต้าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนที่ 5 ที่ทำแฮตทริกในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ ต่อจากโอเว่น ยอสซี่เบนายูน กูตินโย แล้วก็ซาดิโอมาเน่นั่นเอง
อืมอืม
นะครับ ขณะเดียวกันสิ่งที่เห็นภาพชัดเจนคือโชต้าเนี่ยในบรรดา 10 เกมที่ลงเล่นเป็นตัวจริง 5 เกมเท่านั้น แต่ 5 เกมเนี่ย ที่เป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็สำรอง 5 นัดเนี่ยปรากฏว่าทำได้ 7 ประตูใช่ไหมครับ คือมากกว่าโรเบโต ฟิมิโนที่เล่นทั้งปี 2020 34 เกม
โอ้โ
อ
ที่ยิงได้
ห
ืม
แค่ 5 ลูกเท่านั้น
ครับ
อันนี้น่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมาก
อันนี้คือตัวเลขที่มันออกมาชัดเจนที่ไม่แปลกว่าทำไมคนถึงมาเปรียบเทียบ โอเค เมื่อกลางวันนี้เรามีการพูดเรื่องนี้แบบไม่ได้ยาวมาก พูดสั้นๆแล้วก็มีคนพิมพ์เข้ามาเยอะเหมือนกันว่า
อืมอืมอืม
เฮ้ย คุณจะนำโชต้าไปเปรียบเทียบกับโรเบโต ฟิมิโนมันไม่เป็นธรรมนะ ฟิมิโนมินามิโนเนี่ยเล่นคนละแบบกับโชต้า
ครับ
ใช่ คนละวิธีการเล่นน่ะสองคนนี้หมายถึงว่า
คนละสไตล์เลย
เป็น player คนละสไตล์เลย อันนี้เขามาจากปีกแต่ คุณต้องดูบทบาทที่เขาเล่นเมื่อคืนนี้ที่เจอกับอตาลันตาเขาเล่น false nine ได้
อ
คือกลายเป็นว่าโชต้า
ืม
เขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่าอะไรนะยืดหยุ่น
อืม
คือเล่นเป็น false nine แต่ช่องการวิ่งเขาสลับกับที่มาเน่วิ่งได้ตลอดเวลาสักพักเขาจะฉีกออกข้างมากแล้วก็ผัดกันล้วงกับมาเน่บางช็อตเดี๋ยวมีซาร่าหุบมั่ง
อืม
โชต้าไปขวาเฉยนั่นคือวิธีการเล่นแบบ false nine ที่โรเบโตฟิมิโน่ทำแหละแต่สิ่งที่ต่างอย่างหนึ่งคือ โชต้ามีการวิ่งสอดมีความเร็วและ สามารถลงมาล้วงบอลก็ได้แล้วสอดแล้วยิงคมอันนี้คือสิ่ง
อื
ที่เหนือกว่าโรเบโตฟิมิโน่ตอนนี้
ม ครับคือจุดอ่อนของฟีร์มิโน่เนี่ยที่เราพูดคุยกันมาตลอดนั่นก็คือจังหวะการจบสกอร์
ใช่ครับ
ที่ยังไม่เฉียบคมแต่ว่าด้วยนะ skill ของเขาชั้นเชิงของเขาศักยภาพของเขาทำให้มันกลบเรื่องของการยิงประตูไปมันทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถทำหน้าที่ตรงนี้แทนได้
ใช่ เขาจะมีชั้นเชิงเหมือนแบบเป็นกึ่งกึ่ง playmaker ที่คอยเล่นชิ่งกับซาร่ามาเน่
อืม เออ
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นจนชินตาใช่ไหมแต่ช่วงหลังเนี่ยการเล่นบอลการทำชิ่งของฟิมิโน่ดูจะมีการติดขัดบวกกับ
ครับ อืม
เรื่องราวฟอร์มการยิงประตูของเขามันถูกเลือนหายไปด้วยคู่แข่งอาจจะเริ่มจับทางได้แล้วส่วนหนึ่งด้วยครับ
อืม อืมอืม
คือโดยส่วนตัวผมเฉยๆกับการที่ฟีร์มิโน่ยิงไม่เยอะ เพราะบทบาทของเขาคือ false nine
ใช่ครับ
หน้าที่ของฟีร์มิโน่คือคนที่ช่วยรีดศักยภาพของโมซาลาห์แล้วก็ซาดิโอมาเน่
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าพักหลังมันไม่ใช่แค่ยิงไม่เยอะสิ รูปแบบการทำชิ่ง การเข้าขากับเพื่อน
เริ่มติดขัด
มันเริ่มติดขัด ซึ่งผมว่า หลักๆเลยนะผมมองว่าฟีร์มิโน่เขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาเหมือนเดิม แต่ผมว่าการที่ลิเวอร์พูลเล่นแผนเนี้ย
อืม
false nine เนี่ย 3-4 ปีแล้ว
แล้วใช้คนเดิมเป็น false nine ตลอดด้วย
3กองหน้าเซตเดิมตลอดเนี่ย
อืม
ผมว่าแต่ละทีมเขาก็ต้องหาทางรับมือ
ใช่ครับ
กับวิธีการเล่นแบบนี้ บางทีการเติมกลิ่นใหม่ๆ อย่างดีโอโก้โชต้าที่อาจจะไม่ใช่ false nine แท้ๆ
ครับ
แต่มันก็ทำให้คู่ต่อสู้รับมือได้ยากขึ้นด้วย
อ
ใช่เป็นื
ม
ผมว่าเอาง่ายๆหลายๆคนถ้าไปดูโชต้าเล่นจะรู้สึกว่าเฮ้ยวิธีการเลี้ยงมันก็ไม่เหมือนซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เลยผมว่าเอาแค่นี้ก็ดักทางยากแล้ว
ใช่ มิติใหม่
ใช่
คงจะต้องรออีกเป็นปีหรือสักพักหนึ่งถึงคู่ต่อสู้จะเริ่มมาดูวิธีหยุดโชต้าอีกทีหนึ่ง
อืมนะทีนี้ครับเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบนี้นะตัวของโชต้าเองเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเขายกเครดิตไปที่การเล่นร่วมกับนะทั้งซาร่าและก็มาเน่ที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถโหทำผลงานได้ดีด้วย
นะครับ ครับ
ครับ
รวมไปถึงการที่ได้ย้ายมาอยู่ทีมอย่างลิเวอร์พูลที่ต้องบอกว่ามีสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยนะที่ทำให้เขาเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นกันเขาบอกว่าผมเนี่ยเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในอาชีพเลยนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วผมไม่รู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของผมแล้วหรือยังแต่แน่นอนการทำประตูเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในแนวทางการเล่นของผมดังนั้นผมก็มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นและก็ผลลัพธ์ที่ได้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในเกมเยือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดขึ้นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย
ครับ ครับ
ชัดเจนว่าทั้งซาร่าและก็มาเน่เนี่ยนะทั้งสองคนเนี่ยโหเป็นผู้เล่นระดับ World Class เราเนี่ยรู้คุณภาพของทั้งคู่อยู่แล้วมันยิ่งทำให้งานของผมง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นแล้วผมก็คิดว่าเราเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันได้ยอดเยี่ยมสำหรับในเกมนี้
มาเน่กับซาร่ายังรักษาฟอร์มได้เหมือนเดิม
ครับผม
ถูกนะครับ
ครับ
ก็ไม่แปลกที่โชต้าจะชื่นชม
ใช่
คือการที่ต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ เขา keyword สำคัญคือเขาบอกว่าเขาเล่นเขายกเครดิตให้กับ2คนนี้ด้วยแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยว่า
อืม
คือเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุดในอาชีพคือเราต้องดูว่าเส้นทางของเขาเคยเล่นกับทีมอะไรมาเคยอยู่กับปอร์โต้ช่วงสั้นๆ
อืม อืม
แล้วก็ย้ายมาอยู่กับวูฟแฮมตัน แล้วการ step up ขึ้นมาอยู่กับลิเวอร์พูลอ่ะ
มันเป็นก้าวกระโดดเลยนะ
มันก็เป็นก้าวกระโดดเหมือนกันแล้วจริงๆเรื่องนี้ริโอเฟอร์ดินานด์ก็พูดกึ่งๆเหมือนกันนะ คือเขาพูดว่าใช่แบบว่า พอมาอยู่กับลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ทำเกมรุกมากกว่าวูฟแฮมตันมันก็ทำให้เวลาโชต้าลงเล่นอ่ะมันก็เป็นฝ่ายบุกมากกว่าด้วย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กัน
อืม
อืม
นะครับก็มีบทสัมภาษณ์ของริโอเฟอร์ดินานด์กับไมเคิลโอเว่นที่ออกมาพูดว่า
ครับผม
เอ๊ะเมื่อฟอร์มแบบนี้ดีโอโก้โชต้าสมควรเป็นตัวจริงหรือยังเอาของริโอเฟอร์ดินานด์ก่อนนะครับ
ครับ อืม
ริโอเฟอร์ดินานด์เขาบอกว่าฟีร์มิโน่เมื่อเห็นฟอร์มของโชต้าในเกมล่าสุดเนี่ยโอ้โหคิดแน่ๆครับว่าสถานการณ์ตัวจริงไม่การันตีแล้วครับแล้วก็คงหวังให้เจอร์เก้นคล็อปนึกถึงฟอร์มเก่าๆของเจ้าตัวเพราะไม่ว่ายังไงฟีร์มิโน่ก็อยากจะเป็นตัวจริงตอนนี้โชต้าเข้ามากดดันแบบเต็มๆแต่สำหรับเจอร์เก้นคล็อปเกมที่ถล่มอตาลันตาสมบูรณ์แบบ
อืม
clean sheet ยิง 5 ลูกกับ 3 ประสานใหม่คู่กองหลังใหม่ทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลทำได้ดีจริงๆตอนนี้โชต้าอยู่ในทีมที่ดีกว่าวูฟแฮมตันเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่โค้ชแอคบอกไปอยู่วูฟประมาณหนึ่งในเรื่องของโอกาสยิงประตู
อืม
อืม
แต่มาอยู่ลิเวอร์พูลที่เกมรุกตลอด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 อยู่แล้วโอกาสของเขาเพิ่มขึ้นและเขาสามารถแสดงให้เห็นว่าเขาทำได้
อืม ผมว่าคล้ายๆกับ ฟแรนตอเรส
อืม
ที่อยู่กับ อะไรนะบาเลเซียประตูเขาจะยิงไม่เยอะแต่เรา
บาเลเซีย
ได้ยินชื่อเขามาแล้วว่าเขาเก่งกับบาเลเซียแต่พอมาอยู่กับเป๊ปอะผมรู้สึกว่าอีกไม่นานจะทำประตูมากกว่าตอนอยู่บาเลเซียแล้วเพราะว่าโอกาสในการเปิดบอลได้ไหมขวัญลาเซีย
อืม ใช่ คือคนทำให้
ย้ายมาอยู่ที่ทีมใหญ่ขึ้น
ใช่ขึ้นอยู่กับคนทำให้คือบางทีเนี่ยนะโชต้ามาอยู่เนี่ยคือเขาสบายใจแล้วที่สำคัญคือเราต้องอย่าลืมว่าถ้าสามประสานของลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับแนวรับคู่แข่งมาเน่ซาร่าโชต้าอ่ะเป็นคุณคุณจะประกบใคร คุณก็จะต้องเลือกประกบไปที่มาเน่หรือซาร่าก่อนโชต้า
อืม
ถูกไหมเขาจะสามารถดึงตัวประกบได้ดีกว่าดังนั้นมันเปิดพื้นที่ให้กับตัวโชต้าได้
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เล่น
ใช่
ส่วนความเห็นของไมเคิลโอเว่นนะครับเขาก็บอกว่าโหแฮตทริกของโชต้านี่เหลือเชื่อมากๆ
อืม
จังหวะแรกเขายิงติดเซฟแล้วก็เรียนรู้จากนั้นอีก3ช็อตยิงเข้าหมดเลยการที่เขายิงได้แบบนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วก็การที่คุณย้ายมาทีมใหม่คุณต้องได้รับความเคารพได้รับความเชื่อใจตอนนี้เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเริ่มรู้สึกเชื่อมั่นในตัวดีโอโก้โชต้าแล้ว
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเหมือนกันนะแบบ มันจะมีช่วงหนึ่งที่นักเตะย้ายมาใหม่แล้วผมว่าคนในทีมมันจะมีเอ๊ะ
อืมใครวะ
มันดีพอจริงหรือเปล่าแต่พอถ้าพิสูจน์ได้เห็นแล้วอะ
เออ
เวลาเพื่อนเชื่อใจผมว่าเพื่อนจะกล้าฝากบอลถูกไหม
อืมกล้าจ่ายให้
ที่แน่มีคนหนึ่งที่แบบรู้อยู่แล้วว่าเก่งเทรนต์อาร์โน
อื
เจอกันใน
เออ
ม
ฟีฟ่ามาแล้ว
เออ
โดนโชต้าเนี่ยยิงเข้าไป
<laughs>
แต่ว่าเทรนต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นรองแชมป์ฟีฟ่าแต่ส่วนโชต้าในแชมป์ฟีฟ่าของพรีเมียร์ลีกเลยนะ
เออ ครับ
ใช่ใช่
คือส่วนหนึ่งผมว่าด้วยความมั่นใจด้วยเวลานักเตะเขาได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะเขาก็จะพัฒนาฟอร์มการเล่นของตัวเอง
อืม
นะเจอร์เก้นคล็อปนะก็โดนถามเรื่องฟอร์มการเล่นเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ถูกถามเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วเจนคอป แบบนี้คุณปวดหัวไหมนักข่าวถามตรงๆเลยว่าคุณจะเลือกยังไงฟีร์มิโน่หรือว่าโชต้าเจนเขาบอกว่าโอ้ยไอเรื่องฟอร์มการเล่นที่แบบว่าเวลาผู้เล่นเล่นดีเนี่ยมันไม่เคยเป็นเรื่องที่ผมนำมารู้สึกว่าปวดหัวมันเป็นเรื่องดีสิวันนี้ที่ผมตัดสินใจส่งโชต้าลงในเกมเจอกับอาตาลันต้าเนี่ยเพราะเรามองแล้วว่าในเรื่องของสไตล์การเล่นความฟิตความเฉียบคมของโชต้ามันเหมาะกับการที่เอาไปเล่นงาน
เออ
อาตาลันต้านะครับในการขึ้นเกมของอาตาลันต้าเนี่ยทักษะของโชต้าเหมาะเอาไว้เล่นงานอย่างยิ่งแต่บางครั้งโลกใบนี้ก็แบบว่าอาจจะดูโหดร้ายอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลามีคนพูดถึงใครบางคนที่กำลังฟอร์มดีเนี่ยก็มักจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งเสมอซึ่งเจนเขาบอกว่าไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่ลงเล่นมา500กว่าเกมเป็นการเปรียบเปรยก็เหมือนฟีร์มิโน่ว่า
อืมอืม
อืมเป็นคนสำคัญน่ะ
คนที่ทำเป็นคนสำคัญที่ทำทุกอย่างมาเพื่อทีมมานานแล้วอ่ะ
อืม
แล้ว จริงๆเขาบอกว่าเราต้องไม่ลืมนึกที่จะมองย้อนกลับไปว่า ถ้าไม่มีโรเบโต ฟีร์มิโน่ ลิเวอร์พูลอาจจะไม่มีทุกวันนี้ที่ได้มาเล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยซ้ำ
อืม
อืม
ดังนั้นเรื่องการที่ว่าอีกคนนึงฟอร์มดีขึ้นมาแล้วก็ฟีร์มิโน่อาจจะเนี่ย drop ลงไปเจนเขาบอกไม่ได้เป็นเรื่องที่เขารู้สึกปวดหัวเลยเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำทีมที่มีผู้เล่นที่ดีกว่า11คนเจนเขาบอกว่าดีแล้ว
อืม
อืม ตรงนี้ก็เห็นด้วยกับเจอร์เก้นคล็อปคือบางทีอ่ะอย่างที่เราพูดไปว่ามันมีตัวเลือกให้เลือกใช้มันดีกว่าขาดอยู่แล้ว
ครับ
ใช่
นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอ่ะก่อนเกมใครซ้อมดีกว่า
ครับ
สภาพร่างกายใครเต็ม 100% มากกว่าคนนั้นก็ได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริง
ผมเห็นด้วยกับที่ปีเตอร์โบ๊ทพูดเมื่อตอนต้นนิดนึงก็คือเรื่องอะไรนะเรื่องที่ว่า มันเข้ามาสร้างแรงกดดัน
อืม
ผมว่าโอเคตอนนี้ถ้าดูจากฟอร์มนะโชต้าอาจจะดูเป็นต่อฟีร์มิโน่แต่ในอนาคตอ่ะ
เราไม่รู้ไง
ไม่แน่ไงฟีร์มิโน่อาจจะมีแรงฮึดผมว่ามันส่งผลดีในระยะยาวด้วยนะ
คือเอาจริงๆเกี่ยวกับดีลของดีโอโก้โชต้าเนี่ย
อืม
ถ้าเซ็นมาแล้วเป็นตัว rotation ที่ดีซาร่ามาเน่เจ็บทดแทนได้ดีกว่าโอริกี้พวกนี้ผมว่าก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่ตอนนี้ดูจากฟอร์ม10นัดที่เขาลงเล่นเฮ้ยมันดูเล่นดีกว่าที่หวังเอาไว้ตอนแรกอีก
ใช่
ตอนแรกหวังเอามาแค่เป็นตัว rotation เบอร์หนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนี้กลายเป็นลุ้นเบียดตัวจริงจากฟีร์มิโน่ซึ่งผมว่า มันจะทำให้เกิดการแข่งขันกัน แล้วผมว่าฟีร์มิโน่ดีกรีของเขาที่เขาสร้างชื่อเสียงตัวเองมาและช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเนี่ย ผมว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
อืม
เขาก็จะต้องพยายามรีดศักยภาพกลับมาให้เล่นดีอีกครั้งแล้วถ้าเกิดเขากลับมาเล่นได้ดีเนี่ยโอ้ฟีร์มิโน่ก็
ใช่
top form โชต้าก็ top form
เออ
ผมว่าคนที่ดีใจคือใครเจอร์เกนคล็อปกับแฟนบอลลิเวอร์พูล
ใช่ แล้วผมดูโชต้ามาทุกนัดนี่นะโชต้าเล่นมาหมดแล้วปีกซ้ายปีกขวากองหน้าหา false nine แล้วเชื่อไหมครับว่าเล่นทุกตำแหน่งยิงได้ทุกตำแหน่ง
อืม
ผมว่า <laughs> คือตอนนี้ฟีร์มิโน่เจอจี้คอแต่อนาคตสมมติโรเบโตฟีร์มิโน่คืนฟอร์มแล้วคนอื่นฟอร์มหลุด
อืม อืม อืม
อาจจะเป็นคนอื่นโดนโชต้าจี้คอก็ได้
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสไตล์การเลี้ยงของโชต้ามันไม่เหมือนตัวรุกที่ลิเวอร์พูลมีด้วย
ใช่
ไม่เหมือนครับ
ครับ คือซาร่าเนี่ยไปด้วยความเร็ว ส่วนมาเน่สเต็ปดี
อืม
จังหวะแคบๆแต่โชต้ามันดุยครับผม
สเต็ปดีและแข็งแกร่ง
อืม
เคยวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนลิเวอร์พูลจะเซ็นแล้วว่าการเลี้ยงของเขาอ่ะมันจะเป็นการเลี้ยงแบบ
อืม
ก็จะอยากไปอ่ะ
ไม่ได้เหมือนแข้งเทคนิค10 เต็ม 10
เออ
แต่มันเลี้ยงผ่านครับ
เออ
สเต็ปของเขาคือเลี้ยงไปดื้อๆแล้วผ่าน
มันมีบางช็อตที่ผมรู้สึกว่าเขา ไปวัด sense ตอนบอลใกล้จะถึงกับคู่แข่งอ่ะเพราะว่าเท่าที่ดูอะ timing ว่าสมมติเลี้ยงจี้ไปแล้วแล้วมันจะมีช็อตที่คู่แข่งกำลังจะยื่นเท้ามาเขาจะจิ้มนิดนึงแล้ว
ใช่ใช่ timing ไง พรวด ใช่
อารมณ์เหมือนกับว่าเอาไปตายเอาดาบหน้าเลี้ยงไปก่อน
แต่อันนี้ผมว่าคุณจะต้องมีเสี้ยววินาทีที่คุณต้องตัดสินใจจิ้มบอลให้ก่อนคู่แข่งแล้วซึ่งโชต้าอาจจะเก่งในเรื่องนี้
อืม อืม
ผมว่า จากที่ผมดูมาผมว่าวิธีการเลี้ยงคล้ายคริสเตียนพูลิซิชเป็นคนที่เลี้ยง
อืม
ใช่ใช่
ผ่านด้วยกันดุยๆแบบนี้เหมือนกัน
ดุยเข้าไปแล้วแต่ว่าวิธีการยิงของโชต้าคือเป็นคนที่ยิงได้2เท้าแล้วชอบยิงยัดเสาแรกซึ่งผมว่ามิตินี้ก็ไม่ได้เหมือนนักเตะกองหน้าของลิเวอร์พูลคนอื่น
อืม อื
ท้ายที่สุด
ม
ถามว่าตัวจริงหรือยังได้หรือยังผมว่าถ้าฟอร์มแบบนี้ให้ได้นะมันก็ต้องวัดกันตามผลงานคือโอเคแหละฟีร์มิโน่ทำทุกอย่างที่ผ่านมากับส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลแต่
ใช่ ครับ
ฟุตบอลมันวัดกันที่ปัจจุบัน
ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าโชต้าดีผมว่าก็ต้องให้ลงเล่นและในเบื้องหลังการฝึกซ้อมเจอร์เก้นคล็อปเดี๋ยวดูเองว่าฟีร์มิโน่จะกลับมาได้เมื่อไหร่
นะ
คือคนที่เครียดผมว่าไม่ใช่ฟิมิโน่หรอกเพราะว่ามินามิโนะเครียดกว่า
มินามิโนะบอก
จริง
โอ้
ตอนแรกกูสาแบบสำรองฟีร์มิโน่คนเดียวแล้วแม่งมาแย่ง
เออนี่มาอีกแล้วมาดีด้วย
แต่มินามิโนะก็จะไปโทษโชต้าไม่ได้นะเพราะจริงๆผมว่าก่อนหน้านี้
เออ ได้โอกาส
มินามิโนะก็ได้โอกาสมากกว่าโชต้าแต่
ใช่
มินามิโนะก็ยังไม่ได้ฉายแสงออกมายังมีข้อบกพร่องของตัวเอง
เออครับ คำถามสุดท้ายเป็นไปได้ไหมที่คล็อปจะปรับเอา4คนลงพร้อมกัน
เป็นไปได้แต่ถ้าถามว่าเกมเจอกับแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้จะใช้4คนลงพร้อมกัน 4-2-3-1 ผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปจะยังไม่ใช้แบบนั้นในเกมเจอกับแมนซิตี้
เออ คงไม่
มันสุดโต่งไปหน่อย
อืม
ผมมองว่า 4-2-3-1 ผมว่าสูตรเนี้ย เอาไว้เล่นตอนเจอกับเวสอย่างเช่นเจอทีมอย่างเวสต์แฮมที่รับต่ำๆ
เออ
ใช้ได้เอา
ทีมรับลึก
มีตัว playmaker คนหนึ่งคอยมายืนค้ำแล้วตัวรุกเข้าไปแล้วก็มีคนอย่างเช่นชากิรี่นะที่แล้วเล่นที่เจอเวสต์แฮมเล่นเป็นตัวหมายเลข10เนี่ยเล่นดีแต่
อืม
สูตรการเล่นแบบนี้มันไม่ได้ดีเสมอไปถ้าสมมติคุณไปเจอทีมอย่างอาตาลันต้าที่เขาก็เปิดหน้าแรกกับคุณคุณต้องการกองกลางที่คอยวิ่ง press คุณอาจจะต้องเล่น 4-3-3 ซึ่งก็เป็นระบบที่มันสมดุลอยู่แล้วไง
อืม อืม
ดังนั้นเจอกับแมนซิตี้ผมว่าควรจะเล่น 4-3-3 นะแต่มันก็จะต้องมีคนหนึ่งแน่นอนไม่ฟีร์มิโน่ก็โชต้าในตอนนี้ที่จะต้องโดนนั่งคนหนึ่ง
ส่วนตัวผมเชียร์ให้โชต้าลงก่อนนะครับ
อืม อืม
ใช่ผมก็เหมือนกัน
เพราะว่า เจอแมนซิตี้ที่บ้านแมนซิตี้ผมว่า จุดมุ่งหมายซิตี้คือเขาบุกแน่
ใช่คือ
แล้วผมว่า speed ของ3คนเนี่ยมันน่าจะวัดกับกองหลังซิตี้ได้
อืม
คือ เห็นภาพอย่างที่โบ๊ทบอกถ้ามันมีพื้นที่ผมว่าโชต้ามาเน่ซาร่าชอบ
อืม
ใช่
คือผมว่าแมนซิตี้อาจจะเล่นไม่ได้แบบว่าผลีผลามมากแต่แน่นอนเขาเล่นในบ้านเขาอะเขาไม่มาแบบว่าอุดแบบเวสต์แฮมเขาไม่แน่นอน
เขาคงไม่แบบ
ไม่ทำแบบนั้นแน่นอน
รับ70ลูก30อ่ะเขาเอาอย่างน่าเกลียดเลยผมว่าซิตี้ก็ต้องคิดแบบถ้าไม่อยากเสี่ยงจนแพ้นะลุกสัก60 รับสัก 40
เออเออเออ ลุก 60อ่ะ เออรับ 40 อย่างเงี้ยได้อยู่แล้วโชต้าน่าจะเหมาะกว่า
ใช่แล้วซึ่ง มันดูจะเข้าทางกับโชต้าด้วย
นะครับอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมนี่คือการวิเคราะห์10เกมเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
นักเตะ1คนเนี่ยจะรู้ว่าดีจริงไม่ดีจริงเราต้องดูระยะยาว
ดูกันต่อไป
ยาว
บางทีครึ่งซีซั่นบางที1ซีซั่นเนี่ยเราถึงจะได้บทสรุป
ๆ
นะครับอ่ะโอเคนี่คือเรื่องราวครับของดีโอโก้โชต้า
ครับ
นะก็ถือว่าEP
ครับผม
นี้จะไม่ใช่การเจิม
I hope so
นะครับอ่ะโอเค
ผมจะบอกอะไรส่วนใหญ่เจิมเนี่ยวันพฤหัสในของแรงสุด
อ่ะ
ดังนั้นเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวผมจะทำทีมพวกคุณนี่แหละ
ไม่เอา
หยอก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 
นะครับอ่ะโอเคครับก็ก่อนจากไปครับฝากผู้สนับสนุนด้วยนะครับใครที่ กลัวนะเรื่องของไฟโด่งไฟดับอะไรเนี้ยคอมพิวเตอร์นะครับฝากนี่ครับเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนนะครับแล้วก็ใครที่เป็นคอ
ครับ
gaming แนะนำเซอร์คอนรุ่น PI ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยจ่ายไฟแบบ pure sine wave นะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับแฟนเพจของ ZIRCON UPS แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ 029707575 ทางเลือกอย่างชาญฉลาดต้องเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวโปสเตอร์ด้วยนะครับทีมดังจากลีกยุโรปครับพรีเมียร์ลีกเกาโชบุนเดสลาลิก้าลีกเอิงแผ่นละ40ค่าส่ง10บาทต่อแผ่น LINE @Siamsport ช็อปหรือว่าจะสแกน QR Code ก็ได้
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเรามี magazine มาฝากด้วยทั้งแมนยูเลเจนด์นะครับมีบาเยิร์นมิวนิกเอสตาบิ๊กโฟลีกยุโรปแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันที่ LINE @Siamsport ช็อปนั่นเองครับนะครับ
ยังไม่หมดนะครับ
หมดแล้วครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าข้อมูลข่าวสารของเจาะประเด็นมีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เดี๋ยวหมดแล้ว
เฉียบ
เฉียบ
นะครับ
ก็ดีนะ
โอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกับพวกเราได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ